นะครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบ เห็นไหมครับ อ่า เจอแล้วนะครับ
น้ำใจครับ
เราสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ แล้วก็ช่างบอลแมนจู อ่ะ อันนี้คลิกเป็นอะไรนะช่างบอล
ตอนแรกเขาบอกว่าสตาร์ทมือไม่ติดครับ
อ่า
แล้วก็
ตัดมือไม่ติด ตัดเท้าติด
ใช่สตาร์ทเท้าติด
เปลี่ยนกล่องมาใหม่แล้ว
ใช่ เคยเขาที่ที่เขาเคยทำนะเขาเคยเปลี่ยนกล่องใหม่ แล้วก็ทำลูกสูบใหม่
ครับ อันนี้นะครับกล่องเก่า
อืม
แล้วก็ช่างบอลก็เลยสั่งมัดไฟมาใหม่ อันนี้มัดไฟอันเก่านะครับ อันนี้มัดไฟตัวใหม่ สายไฟนะครับ นี่เพิ่งแกะกล่องมาลองเลยนะครับไหนลองสตาร์ทดิ มันจะเป็นยังไง
แล้วก็หาย
อื
สิ้นชีวิต
ม รีเลย์ทำงานแต๊กแต๊ก
ใช่รีเลย์ทำงาน แบตแบตเราก็
เปลี่ยนใหม่
ลองเปลี่ยนแล้วเป็นลูกใหม่แล้วเป็นหกแอมป์แล้ว
อ่า อ่า
แบตหกแอมป์แล้ว แต่ตอนที่มันมาเป็นห้าแอมป์นะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบตนั่นแหละ
ครับผม ก็เปลี่ยนแบตแล้วก็ยังไม่หาย
ใช่ยังไม่
เปลี่ยนเป็นแบตแล้วไม่หายอีก
ครับ
ทบเปลี่ยนมัดไฟก็ยังไม่หายอีก
ครับกล่องก็เหมือนยกลูกใหม่อ่ะเหมือนเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลย
อ่าเอาเอากล่อง เอากล่องเก่าใส่ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต๊ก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 รีเลย์ทำงานเหมือนเดิม
ใช่ ครับ
แต่สตาร์ทเท้าติด
ใช่ฟิวไม่ขาดด้วยนะ
ฟิวไม่ขาดด้วย
ใช่
อ่า เจอสาเหตุยัง
เจอแล้วครับ
อะไร อ่ะ มาดูนะครับ อันเนี้ย ตรงเนี้ย mark จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงๆนะ มันจะมี
สิ่งที่เขาทำมาก็คือเขาเคยไปชาร์จแบตชาร์จชาร์จแบตคารถก็คือชาร์จไม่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 ได้ถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จ
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าถอดคาชาร์จคารถ
แล้วก็ ใช่ชาร์จคารถแล้วก็เปลี่ยนกอง
อ่า
แล้วก็ทำลูก
อันนี้นะครับ mark ตรงนะครับ แล้วก็มาดูตรง mark cam นี่ mark ไม่ตรง ถอดปั๊มน้ำออกมา แล้วก็ถอด
เนี่ยชุด
ตั้ง mark ใหม่
อืมถอดชุดนี้มา
อ่า
ถอดเอ่อเฟือง
อ่า เฟืองแคม
ถอดเฟืองแคมออกแล้วก็มาตั้ง
ตั้ง
ใหม่
ตั้ง mark ใหม่
อืมตั้ง mark ใหม่แล้วก็พอดีแหละตั้งวาล์วด้วย
แล้วก็ ตั้งวาล์วใหม่
ใช่
แล้วก็มาลองสตาร์ทดู
ใช่
ว่าจะติดไหม
อืม
อ่า โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างบอล หรือตั้ง mark ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูว่าติดไหม กล่องแล้วเปลี่ยนมัดไฟแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับรีเลย์ทำงานนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ แต่ว่าสตาร์ทเท้าติดนะครับ แต่ว่าสตาร์ทมือไม่ติดนะครับรีเลย์ทำงานปกติหมดเลยนะครับรีเลย์ทำงานแต๊ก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 แต่ว่าสตาร์ทเท้าสตาร์ทเท้าติด
อืม
แต่สตาร์ทมือไม่ติดนะครับอ่ะ ก็จะมาดูว่า
มันจะติด
จะเป็นอย่างที่เราคิดไหมนะ
อืม ใช่เพราะมันเหลืออย่างเดียว
แต่ตัวนี้ mark mark เพี้ยนแน่นอนนะครับ
มาเพี้ยนครับอืม
mark เครื่อง mark เครื่องตรง แต่ว่า mark cam ไม่ตรงนะครับ อ่ะก็เดี๋ยว ขอลองรื้อตั้ง mark ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่นะครับ ผมก็ได้ทำการตั้ง mark แล้วนะครับ อ่า อันนี้ตรง mark ข้อเหวี่ยงลูกสูบอัดสุดแล้วนะครับ อ่ะเลยมาดูตรง ข้างบน ตรงไหม ตรงไหมโอเค ตรง
ตรงครับ
ตรงเนาะไอ้ตรงเดยตัวนั้นขึ้นมาตรงน็อตเบอร์สิบแล้วเนาะ
ตรงครับ
อันนี้ต้องตั้งมาต้องตั้งวาล์วใหม่นะเนี่ย
แต่วาล์วก็ห่างๆอยู่นะไอเสียไอเสียห่างอยู่
ได้ไหม อ่า พอ
ตะกี้อะไรตกอยู่
อืม ก็น่าจะพอจะได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูสตาร์ทว่าจะติดไหม
อืม
โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการสตาร์ทเดี๋ยวแป๊บนึง ประกอบฝาครอบก่อน
ประกบก่อนได้ไหม
ฝา
ประกบก่อนอ่ะ
ประกอบก่อน อ่า ดูด้วยนะ ระวัง
อืม
อ่านะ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 ระวังมันปีน ระวังมันปีน
ที่ไหน
เออ ปีนเกลียวมันเรานั่นแหละ
ได้อยู่เนี่ย
<laughs> เอาเอาเบอร์สิบขัน
ได้อยู่เนี่ย
ขันที่สักสองตัวก่อนก็ได้บนล่างสองตัวทะแยงบนล่างสองตัวก่อน เอาเบอร์สิบตัวดีเบอร์สิบเอา นี่
ร้อยน็อตก่อนแป๊บนึง
เอาลองดูดิจมูกหรือจา ติดไหมคิดว่า
รอบนี้น่าจะเป็นผู้พันอ่ะ
ฮะ
รอบนี้น่าจะเป็นผู้พันอ่ะ
ถ้าไม่ติดนี่มีฮานะครับ
มันเหลืออยู่อย่างเดียวแล้ว
เอา
แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึง
ขันให้ครบสี่ตัวเลย โอเค ครบสี่ตัวครับ ก็ตั้งมาเสร็จแล้วก็ไม่ได้คือเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพอผมมาขยับปลั๊กตรงนี้นะครับ มันจะมีสาย ที่ว่ามันช็อตนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ผมว่าน่าจะช็อตข้างในนะครับ น่าจะได้เปลี่ยนชุดสายไฟชุดใหญ่นะครับ มัดไฟไม่น่าเกี่ยวนะครับ กล่องไฟก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบ เห็นไหมครับ อ่า เจอแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นกับ สายไฟนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างเหลี่ยมเชียงรายด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ